สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Kris Home Cook นะครับ ทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านเราเนาะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำสันในไก่พันเห็ดเข็มทองซอสเทอริยากิกันนะครับ จานนี้โปรตีนสูงไขมันต่ำ หลายคนน่าจะชอบกัน ทำง่ายด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่าง รายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนไปเริ่มทำจานนี้คริสฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วไปล้างมือแล้วก็ทำอาหารง่ายๆกันดีกว่าครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการเตรียมอกไก่นะครับ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเนาะ ก็ ไม่ใช่อกไก่ดิ เป็น สันในไก่นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ เดี๋ยวคริส สไลด์สันในไก่ชิ้นหนึ่งออกเป็น 2-3 ชิ้นนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะ2-3 ชิ้นจะไหวไหม จะสไลด์ได้ไหม นี่นะครับ สไลด์ออกมาประมาณนี้ มันอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเราเอาไปทำเนี่ย แล้วมันจะสวยขึ้นมาเองนะครับ โอเค คริสก็สไลด์สันในไก่เรียบร้อยนะครับ บางชิ้นก็ได้2ชิ้น ชิ้นก็ได้3ชิ้น แล้วแต่ขนาดของสันในไก่เราเนาะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพันเห็ดกันครับ อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ คริสเอาไปล้างมาละทีหนึ่ง แล้วก็ ผึ่งเขาไว้จนเขาแห้งประมาณนึงแล้วนะครับ คริสล้างทั้งก้อนอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอามาพันนะ แล้วเราค่อยตัดมันจะได้ง่ายๆนะครับ แบ่งมาประมาณนึง ประมาณที่เราต้องการแบ่งออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาอกไก่ที่เราสไลด์ไว้นะครับ เอาข้างนี้ให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นว่าคริส ห่อลึกขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้ พันไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เกินออกมาก็ตัดออก ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่คริสไม่แยกเขาออกมา ตอนที่เราล้างนะครับ เพราะว่าเวลาเราพันเนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อกไก่พันด้วยเห็ดเข็มทองของคริส ไม่ใช่สิ เห็ดเข็มทองพันด้วยอกไก่ของคริสนะครับ ก็จะเห็นว่าคริสไม่ได้ใช้ ไม้กลัดหรืออะไรเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปเซียเนี่ย เขาก็จะ ไก่เขาก็จะเซตตัวเป็นรูปอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปใช้ให้มันเปลืองนะครับ โอเค เรียบร้อยอย่างนี้ละ เราไปเซียไก่กัน เรามาเซียไก่กันนะครับคริสก็ใส่ น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะอะครับ เพราะว่ากระทะเราเป็นนอนสติ๊กอยู่แล้วเนาะ ไฟก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ได้แล้วครับ ก็เริ่มด้วยชิ้นแรก คริสก็เอาลงไป 3 คริสเอาด้านที่เป็นเหมือนตะเข็บเขาเอาไว้ข้างล่างนะครับ ด้านแบบอย่างเงี้ยนะครับ คริสเอาไว้ข้างล่าง ปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ พอให้เขาแบบเหมือนตึงๆตัวเซตตัวเป็นรูปแล้วค่อยกลับเขา หลังจากที่คริส เซียไว้แป๊บหนึ่งปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า ไก่ของเราเริ่มเปลี่ยนสี ประมาณนี้เขาก็จะอยู่เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ไม้กลัด โอเค เดี๋ยวก็รอให้ไก่อีกฝั่งหนึ่งเขา เปลี่ยนสีสุกสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับคริส ก็ทอดเขาต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเขาเริ่มจะแบบ สุกแล้วเนี่ย สีเขาแบบไม่มีแดงๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาขึ้นเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปผัดในซอสเทอริยากิต่อ โอเค คริสให้ดูว่านี่คือไก่ที่เราเสียไว้แล้วนะครับ ไก่พันเห็ด ทุกอันไม่มีอันไหนหลุดนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำซอสเทอริยากิกันครับ จะใช้คำว่าทำซอสเทอริยากิก็จะรู้สึกว่าละอายแก่ใจนะครับ ใช้กระทะเดิมนะครับ คือคริสใช้ซอสเทอริยากิสำเร็จรูป แต่อาจจะมีปรุงแต่งนิดหน่อยนะครับ ใส่ซอสลงไปแล้วก็ใส่ขิง กระเทียมจีนบุบสัก2กลีบนะครับ เดี๋ยวคริสจะเจือจาง ซอสของเราสักนิดหนึ่งนะครับ ด้วยน้ำเปล่า ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าซอสเทอริยากิมันจะไหม้ง่ายนิดนึงเนาะ โอเคเราก็ผัดแค่พอให้ซอสของเราร้อนนิดนึงแล้วก็ กลิ่นของขิงกลิ่นของกระเทียมเขาออกจากเพราะว่าเขาโดนความร้อนนะครับพอเขา หอมขิงหอมกระเทียมที่เราใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ลงไปเลย นี่นะครับใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ไก่จะไม่หลุดแล้วนะครับแต่ก็ต้องทำเบามือนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดมันจะขาดทั้งหมดนะครับ นี่แหละ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวคริสจะอบเขาไว้ในกระทะอย่างเงี้ยสักประมาณ5นาทีนะครับเพื่อที่กลิ่นขิงกระเทียมซอสเทอริยากิจะได้เข้าไปอยู่ในไก่ได้อย่างเต็มที่นะครับ ระหว่างที่เรารอให้ไก่ของเราเช้าได้นะครับเราก็มาเตรียมหั่นซอยใบ หอมไทยเนี่ยนะครับ ไว้สักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยเนาะคริสก็เลยจะไม่ได้ใช้ หอมญี่ปุ่นนะครับซื้อมาแล้วมันต้นใหญ่ใช้แค่นิดเดียวมันใช้แล้วมันก็เหลือเหลือแล้วก็ทิ้งนะครับก็เลยใช้หอมไทยนี่แหละ โอเคประมาณนี้เราก็พักไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ครบ5นาทีแล้วนะครับมาดูหน้าตาไก่ของเรากัน หอมจริงๆเชียวใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาลงจานเลยดีกว่า แอบชิมชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ อย่าเลยดีกว่ามันยังร้อนอยู่ ในส่วนของขิงที่อยู่ในซอสเทอริยากิคริสจะเอาออกนะครับไม่ได้ พอได้แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวคริสจะโรยด้วย ต้นหอมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ต้นหอมไทยโรยเยอะมันกลิ่นจะแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ประมาณ 2-3 ใบนี่แหละครับ แล้วก็งาขาวแอนงาดำนะครับ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะเอาขาวจะเอาดำดีกลัวว่าแบบถ้าใช้สีขาวไก่มันก็ขาวๆมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นงาถ้าใช้สีดำซอสมันก็จะดำๆมองไม่เห็น งานะครับสุดท้ายก็เลยเอา2สีนี่แหละมาผสมกันจบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอกไก่พันเห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็ผัดซอสเทอริยากินะครับเป็นรสชาติประมาณนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตาเนาะแล้วก็จะทานกับข้าวก็ได้หรือว่าจะทานกับ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวเอาไปเสิร์ฟก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ